โอ้ย ตี 5 ครับ ก็ต้องมาตามหาท่านฤาษี ได้ข่าวว่าแกเดินหำรอดหลงไปทางไหนไม่รู้ โอ้ อยู่นี่ตัวนี้ อ้าว คนเฝ้าหมาหรือหมาเฝ้าคนวะเนี่ย ถ้าดูเพลินๆ นี่ดูไม่ออกเลยมันไหน อ้าว ลูก โอ้โห ไม่มีหมาน่ะมานอน คน คือมีหมา คือมีหมา
มีหมา
โอ้ ผมจะไปบวชแล้วเด้อ ก็ให้ผมขี่คอได้ไหม ผมจะไปบวชแล้ว ขี่คอได้ไหม
ได้
มาซ้อมขี่คอกันมา ผมจะบวชเนี่ย อยู่วัดเนี่ย วัดเนี่ยใกล้ๆ เราเนี่ย ท่าน ใครขี่คอใคร ให้ผมขี่คอท่านเนาะ โอ้ ว่าจะเข้าเนี่ย แวะเซเว่นน่ะสักหน่อย ว่าจะซื้อของซื้ออะไร เอาอะไรไหม
ได้
เอาอะไร ผมว่าจะเข้า เอาอะไรไหม
เอาไปก็ได้
ไปได้ ไปด้วยกันไหมล่ะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรไง แต่จับมาเลย ฮะ ได้ไหม นะ ไปก่อนแล้ว จะกลับกรุงเทพฯ ต่อ อะไรนะ ไปไหมนี่ เอาอะไรไหม
เอาก็ได้
หรือค่อยเอา จะนอนก่อน โอ้ย ผมขอนอนข้างๆ หน่อยสักหน่อยไป โอ้ย โอ้ย น้ำลายใครนี่ ผมก็กินหน่อยเด้อนี่
ได้
โอ้ หวาน จวบจับดี มีค่าทางโภชนาการเนาะ กินแล้วได้อะไร กินน้ำลายท่าน ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เอ้า ให้ผมกินทำไม งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้แล้ววางไว้เด้อ ดีกว่าเนาะ เอาพวกไอ้ แต่ก่อนผมพาท่านไปซื้อ แต่รอบนี้ผมเดินไปซื้อให้ เพราะว่าเขาเรียกถวาย ถวายบังสุกุล แต่นี่ถวายบังสถุลให้ โอเคเนาะ รอยนี่เนาะ เดี๋ยวผมมาวางไว้ เอาอะไรบ้างครับ พูดมาเลย เอาไข่ญี่ปุ่น กับอะไร ให้แต่ป่วยด้วย เราเป็นฤาษีเราต้องอยู่อย่างเงี้ย ถูกต้องแล้ว นี่ ต้องแบบมีคนมาเคารพบูชา รอกินอย่างเดียวครับพี่ฤาษี เดี๋ยวผมเอามาให้เด้อ
โอ้
เราต้องบริการท่านฤาษีอย่างเต็มที่ครับผมเพราะว่า ต้อง เรามีท่านฤาษี เป็นที่พึ่งทางใจครับผม สำหรับใครที่ขาดสติจิตลอยก็มาหาท่านได้ครับผม ท่านเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เอาขวดใหญ่ไปเลยแต่ก่อนแกกิน ข้าวญี่ปุ่นวะ นี่วะ ฮึบ ไปสัก2 ขวดไป ฮึบ กินมะพร้าวหน่อยไป ฮึบ นะครับยอดบริจาคที่ ซื้อสติกเกอร์มาก็จะมอบให้ท่านฤาษีนะครับผม โอ้ ฮึบปั๊บ เอาแบบไหนดีวะ แบบตุ่มๆเลยแล้วกันน่าจะมี skill ในการให้แกใช้หน่อย แบบตุ่มนี้มันสนุกไหมครับ มันจะได้ feel ดี เอาให้ท่านฤาษีไป เดี๋ยวกูใช้เองวะ เอ้ย เหี้ยไก่ใครวะเนี่ย ไอ้ไปเดินอะไรยังไง เหี้ยไก่ใครวะ เฮ้ย ตัวใหญ่เลยครับของใครไม่รู้เนี่ย เราต้องช่วยไหมครับไก่ใครไม่รู้ มันเดินข้างๆเลย มันหลุดหรือเปล่า นี่มันจะไปถนนเลย เอ้ยไก่ใครวะ งง เฮ้ย เอาเข้าไปคือเอานู่นไง ผมก็มาไงเนี่ย เอาเข้าออกไม่ได้ง่ายๆเลยเหรอ โอ้ บีบขาครัวกินผัดจังหน่อยเด้อ เอา เลี้ยงชิวนะโอ้หมูสายชิว โอ้พี่ โอ้ อันนี้โอ้ลืมท่านฤาษีรอ โอ้ไป เอาพี่อีกตัวหนึ่ง เอา โอ้ เอา เอียงวะ กูงงดีวะ กูเบิ่งอีกรอบแล้วนะ ไหนเข้าให้กูเนอะ <laughs> โอ้ โอ้ ระบบไหนเนี่ย เอา ต่อครับต่อครับท่านรออยู่ ตาเอาตา ยังอยู่เนาะสวัสดีครับ นี่ผมเอาน้ำให้มา มาใกล้มองไม่เห็นผมเอาทำอะไรนะ เอายืนเยี่ยวดิ โอ้โอ้โอ้ไอเยี่ยวแบบมืดๆโอ้ย เมืองแห่งความชิวครับ โอ้เยี่ยวหยับชิว เอามาเยี่ยวเนี่ยเยี่ยวตรงแสงๆหน่อยจะได้เห็น โอ้ มาผมจะนี่ซื้อน้ำมาฝากแล้ว โอ้ เอานี่รับอันนี้น้ำมะพร้าว รับน้ำมะพร้าวอย่าไปกินเด้อเราพอได้แล้วหรือไม่พอ อันเดียวพอไปหาทำงานทำสวนให้ผมหน่อย เด้อ จำผมได้ไหมเนี่ย ที่ว่าร้านรถเนี่ยเจ้าของร้านรถ
ร้านไหน
ร้านสายชิว
ไอคิว
เนี่ยเยี่ยวจับทำแล้วไปเช็ดผมอีก
ครับ
ชิวๆนะ
ครับ
ไปไหมวันนี้ไปทำงานให้ผม
ไป สายๆก่อนครับ
โอเคเนาะครับ
ครับกินข้าวก่อน
โอเคครับมีข้าวกินก็ไปกินที่ร้านได้เด้อ
ครับ
ครับผมอ๋อไปผมไป
ขอตังค์10 บาทนะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวไม่มีเงินสดไหมครับไปเอาที่ร้านได้ไหม
ฮะ
ไปเอาที่ร้านผมไม่มีเงินสดเลยเนี่ยผมมีแต่ไอแอปเลยเอาที่ร้านได้เลยเด้อผมให้จริงๆรออยู่นู่นร้านผมร้านรถเด้อ ครับนี่ ไม่ได้ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวฤาษีครับรอผมครับเสียไปขวดหนึ่งให้กับ ตาอย่างน้อยนี่ ชื่ออะไรปะใครจำได้จำคลิปได้ก็ คอมเมนต์นะครับเคยดูคลิปแกไหม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับลูกศิษย์เอา น้ำมาให้แล้ว เชิญครับ ไปไหน โอ้ นี่ครับโอ้ นี่ครับ รับพรได้ไหมล่ะ
ได้
รับพรหน่อยครับ เชิญครับ
อ่าได้ได้ได้
อะไรนะครับ
ระวัง
ท่านคุยกับผมใช่ไหมนี่ รับพรก่อนรับพรให้พรผมหน่อย
ความมั่งมีสีสุขมีความสุขตลอดไป
อันนี้ท่านเมายาหรือว่าท่านเพิ่งเมาเพิ่งตื่นหรือไง
โอเค
อ๋อไม่ได้มีปัญหานะ ลอง
ไปมองยา
ยาอะไรครับ
แปด
อ่ะจะเอ๊ะ
ผมรอเผา
ฮะ
รอเผา
เผาอะไรครับ
พอสุก
จริงเหรอ
อืม
พูด ต้องลูกศิษย์ที่แท้จริงครับถึงจะสามารถ รับรู้เรื่องแกได้ครับตอนนี้หนาวๆก็จะ มือขวายกเอยชีนะครับผมแต่มือซ้ายนี่จับหำใช่ไหมครับ มือซ้ายนี่เราจับหำอยู่ใช่ไหม
อืม
ทำไมถึงจับ
อืม
ทำไมถึงจับครับ
โอเค
ไม่ใช่เอามันอุ่นอ่ะนี่ครับมอบนี่ให้ท่านหน่อยเนาะ
อืม
อีกหนึ่งชิ้นครับ อ่ะปลุกเสกให้ผมหน่อยอ่ะรุ่นแรก
ใช่แบบไหน
ปลุกเสกก็ว่าเวลาจะให้ไปแบบถอกหมดไปครับผม มันคืออะไรครับ
อะไร
เอาใกล้ๆตาครับจะเห็น อ่ะปลุกเสกให้ผมหน่อยปลุกเสกปลุกเสก ปลุกเสกครับปลุกเสก
คืออะไร
นี่ให้ลูกศิษย์สอนเลยครับ ท่านจะปลุกเสกให้ผมครับประมาณว่า ท่องนะท่องนะโมท่องอะไรของท่านนะครับแล้วก็ปลุกเสกแล้วเป่าเพียงอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับผม ยังไม่ครบครับอีกรอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับอิติปิโสครับ
อิติโสภะคะวะอะระหะโตภะคะวะสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะเตมิ
พุทธิยัม
ยปิมยังพันเตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจศีลาสตามัง
เป่าเพียงครับเป่าใกล้ๆครับผม
เพียง
ถมลายใส่เลยครับ
มาโตแล้ว
เอาไม่ใช่ผมแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ผมต้องเอาไปหรือไง
อืม
เอาผมเอาไป ผมมอบให้ท่านได้ใช่ไหม มันคืออะไร เอามือที่จับทำมาจับด้วยอ่ะ
ไม่รู้
มันจะใช้งานสุดยอดครับ
แม่เหล็ก
ฮะ
แม่หลอก
อ่านว่า
แม่หลอก
แม็กล็อก
อืม
เอาท่านอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ย
อืม
เอา ท่านอ่านภาษาไหนอ่านตรงไหนไม่อ่านออก อ๋อมีภาษาไทยเขียนอยู่
อืม
อ๋อผมก็นึกว่าท่าน โอเคเดี๋ยวผมจะไปถอดบทไฟแล้วงั้นผมมอบให้ท่านไปเลยกัน
อืม
อ้าว สวดแล้วให้ใคร
ไม่ใช่ เอาผมนี่อะไรนี่
ผมไม่ต้องใช้หรอก
อะไรนี่
อ้าว
ผมเขารู้ได้ไหม
ผมไม่ไปดูเลย ดู
ผมเปิดเบอร์นะ
ครับ
เปิดได้เปิดแล้วนะ
อ๋อ แต่ผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ
อืม
เธอนี่เดี๋ยวอ่ะผมวางก่อนแต่ผมมอบให้ท่านแหละแต่ผมจะไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปร้านก่อน
อืม
สาธุอ่ะ
อืม
ลูกเสือเขาไม่จับ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้าย
มาจับมือกันคน
มือขวาเอา
ให้เขากัน
เราเปลี่ยนไปนี้มือขวาไว้จับหำกันได้ไหม
อืม จ้ะ
อ่ะผมจับหำท่านท่านจับหำผม
อืม
ไม่เอาผมจับหำท่านท่านจับหำผมสลับกัน
เออเราจับไป
เอาไปกัน
อืม
ยังไงต้องจับแล้ว ทำไม
สกปรก
ใครสกปรก ท่านจะสกปรก แต่ผมไปจับท่านเป็นได้ไหม แต่ถ้าผู้หญิงมาขอจับได้ไหม
ได้ สกปรก
ถ้าผมแค่ ถ้าผู้หญิงมาแบบขอมา ดีดไข่หำท่านได้ไหม ได้ถ้าผมขอดีดได้ไหมตอนนี้ มา โอ้ผมไปแล้วผมไปแล้วครับ